สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็หลังจากเลิกงานมาแล้วครับ เริ่มเข้างานปกติแล้วครับช่วงนี้ <laughs> นะครับเลิกนู่นแหละครับผม 3:40 นะครับผมนะบ่าย 3:40 ครับอดได้ไปต่อนกคอนเย็นแล้วครับช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มมาแบบมาทุ่งนาตรงนี้ก็คือเย็นนะครับเมื่อกี้เนี่ยเดินลงมาลม นะครับลมและลมหนาวมาแล้วครับ พายุก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายนั่นแหละนะครับพี่น้องครับเข้าจนถึงวันที่3เนี่ยนะครับผม วันที่3ก็น่าจะหายไปอีกนะไม่รู้ว่าจะมี ก้อนใหม่มาหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ออกมาทุ่งนานะครับมาหา อาจารย์ใหญ่เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เห็นว่าบ่นเรื่องพะเนียดนะครับพะเนียดเป็นยังไงไม่ทราบ นะ อันทำก่อนนะไม่หมานเลยนะครับอันทำทีหลังนี่โอ้นะครับมาแป๊บเดียว 5-6 ตัวแล้ว นะครับไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวไป สอบถามนะครับกับอาจารย์ใหญ่นะครับ พ่ออูฐครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างพ่อสบายดี
สบายดี
อาจารย์ใหญ่เราไปแล้วเป็นไงพ่อตอนนี้เงียบสงบไหมพ่อ
ไปแล้ว บ่ได้เห็นข้าวเลยวะ ไปมิดซีรีวะ
ไม่มาเข้าฝันนะครับพ่อหยาดนะครับผม
คนตายก็ซ้ำมาตายแล้ว มิดจริงๆ
<laughs> ครับผมอ๋ออ้าวก็ไม่เป็นไรตรงนั้นก็ คนเรานี่เกิดมาเพื่อจากนะครับผมเมื่อพบแล้วก็มีจากเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ไหนล่ะพ่ออะไรนี่คืออะไรทำไมพระเนียดแม่พระเนียดเป็นสองสีเลยนี่ยังไงเป็นเทรนใหม่เลยหรือว่ายังไงพ่อ ฮะ ยังไง
เฮ็ดไม่แล้วต่อไม่แล้ว
นะ
เฮ็ดต่อส่งไม่แล้ว
ทำทรงใหม่
ทำส่งไม่ตัวมัน บ่มันเด้
ไม่หมานเอา
บัดนี้ที่บ่มันอยู่ติ
ไหนละอันเดิมมันถึงไหนพ่อ อันเดิมมันถึงไหน
เดี๋ยวมันอยู่นี่แล้วนี่
โอ้
มานี่แหละไปเนี่ยค้อนธรรมดา อันนี้ตอกไปหน่อยหนึ่ง
โอ้ก็เลยแบบเสริมใหม่เลยทีนี้ยาว
เสริมไม่
เท่ากันแล้วทีนี้ ใช่ไหมพ่อ แต่ว่าตาข่ายผมว่าต้องได้ทำใหม่ ทำใหม่ไหม ทำใหม่แน่ๆครับมันตึงนะครับ สารใหม่ครับสารใหม่
ทำต่อเอาแล้ว
ครับผม โอ้สปริงเพิ่ง ขดเสร็จเลยพ่อเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ขดเดี๋ยวนี้แหละ
เนี่ยครับ ใช้เหล็กอะไรแล้วพ่อขดสปริง
อยู่ ต้องอยู่
โอ้
ห่ม
เป็นคันล่มเนาะเป็นเหล็กคันล่มนะครับโอ้อันนี้แข็งแบบ
ไง พันลม
สบายสบายเลยครับผม20 ปีได้เลย
บ่ได้ดิ้นพร้อมหมดแล้วคันตีเถือก
ครับ ไม่มีล้าไม่มีอ่อนแรงครับผมถ้าเป็นคันล่มเหล็กคันล่ม นะครับ อันนี้ยังไงนี่ คืออันเก่านะครับทำแล้วมันไม่หมานเลยพ่อ
บ่มันว่ะเถือกแต่เหลียวแต่นกกดปุดว่ะ
ในอันทำใหม่
อันไม่
ที่ว่าหมานนะ
อันนี้โอเคเลย
ฮะ
อันนี้โอเคเลยเขาว่าถ้าเขาห่วม้ไม่ค่อยรวย
โอ โอเค
ไม่ค่อยพลาด
อาวุโสโอเคใช่ไหม
นั่น
<laughs> โอ้นี่เหรอกี่ตัวแล้วนี่
ก่อน เจ็ดเหรอ
ฮะ
เจ็ดเหรอ
โอ
ผมก็ไป8-9
้
เที่ยนี่ละ
ครับ โอ้8-9 ครั้ง
แม่น
ได้7 ตัวแล้ว ยาวเท่าไหร่เลยนี่
เม็ดหนึ่งเส้น
เมตรเท่าไหร่ฮะ
เม็ดหนึ่งเส้น้
โอ เมตรหนึ่งเส้น
แม่น
ตามสูตรโศกเลย
กายเม็ด
นะครับเมตรหนึ่งเส้น
กายเม็ดจะว่ากายไปเส้นหนึ่ง
นะครับ เป็นทรงเถนนะครับพี่น้องครับเป็นคล้ายๆเถนแต่ว่า คันฟาดจะไม่เหมือนเถน นะครับคือ ขึ้นข้างบน นะครับนี่ของอาจารย์ใหญ่อันนี้ก็ ดัดแปลงแล้วเป็น เมตรหนึ่งเซนเหมือนกัน
แม่น
โอ้โหเอาโศกเลยนะครับพี่น้องครับ เมตรหนึ่งเซนนะครับถ้าเป็น สองชานนี่ก็ปกติครับไม่ค่อยยาวแต่ถ้าเป็นแบบทรงนี้ก็คือแบบ คือมันจะยาวไม่ใช่มันหมานพ่อนี้แล้วพ่อนี่
บ่รู้คือกัน
ฮะ
มันสิคู่ใส่ตัวนี้ก่อนนี่บุ
ฮะ <laughs> นกป่าจะคูใส่ตัวนี้ก่อนแล้วหลงใช่ไหมนก
เอาไปโดด
แสดงว่ามันเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้สนใจนกต่อนะครับใช่ไหม
โดดหน้าโดดหลังบ่พอไล่บับหล่นมาอ้าวมันส่งเขาทายตัว
สนใจแต่ตัวนี้ครับนี่ข้างหน้าก็มีอีกนะ เป็นนกสองทางนะครับผมนี่ ตัวนี้
ตะอ้วนนึง
ตัวผู้ตัวเมียเนาะพ่อบุตร
นั่นนี่เฮ็ดให้จักอันแหน่นี่จักอันแหน่เลยต่อยเพิ่น
อันนี้เป็น อันนี้ตัวเล็กๆน่าจะเป็นตัวเมียนะครับผม
เพิ่นอยากไป
ตัวเมียอยู่ข้างนอก ตัวผู้อยู่ข้างในนะครับผม <coughs> ก้อนนี่ไม้อะไรพ่อทำไมมัน
ไอ้แก
อ๋อครับ
หาไม่เชื่อใส่ตันอึดแล้วเดี๋ยวนี้ไปหาใส่กระเพาะพอแล้ว2
นี่
กอ 3 กอก็หมดแล้ว
ครับ แต่ว่าถี่ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องครับเรื่องถี่นี่ต้องยกให้เลย นะครับสุดๆถี่ไม่พอนะครับดูครับลวดกรงพเนียดแบบถี่ยิบเลย นะครับไม่มีโยกไม่มีเคลื่อนได้ หัวนกไม่มีออกครับ
แต่ว่ามีน้ำหนักจักหน่อยว่า อันนั้นก็เหยียบดีได้โค่นสองนาน แต่ว่ามันหนัก
อ๋อมันหนักต้องปรับลงนะพ่อเนาะสองชานนะเนาะ
นั่นก็ได้นก
ครับ
เอาไปนั่นก็ได้นก3-4 ตัวเลยแต่ว่าบ่ใครเอาไปมันหนักสาวบ่ไหวสาวแบกขึ้นบ่ไหว
ครับครับครับอันนี้ก็เป็นการไหนล่ะต่อยังไงล่ะพ่อนี่ เข้าดูการเข้าไม้หน่อยสิ โอ้ เข้าไม้นะครับเป็นแบบนี้อันนี้ไม้สักใช่ไหมนี่พ่อ
อันนั้นไม่ซักอันนี้ไม่ยุ่ง
โอ้นะครับเข้าไม้สักต่อไม้ยุง นะครับ
เสียดายแม่มันเป็นไม่ยุ่งเท่าไหร่ก็เสียดายกันเลย
ครับ
ต่อมัน
อันนี้ทำไมมันเหมือนหางอะไรนี่พ่อเนี่ย
หางยังอาศัยเขาเสียบน้ำงาไม้งายังไปซะแล้วเฮ็ดไปสุแนวนะ
หางอะไรนี่ ครับผมโอ้แข็งแรงไม่ต้องพูดถึงครับ นะอันนี้แข็งแรงของจริงครับโยนเลยครับผม ไม่มียุบครับอย่างเงี้ยดูครับทีอย่างงี้ โอ้ สุดๆครับสุดๆแข็งจริงๆโอ้กดลงไม่มียุบนะครับรุ่นนี้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่ช่างแล้วแต่คนชอบครับก็เดี๋ยวมาถามผลงานเจ้าจ๊าบนะครับจากวันนั้นผมมาได้1
แต่บ่เล่นดอก
ตัวตอนนี้ได้กี่ตัวแล้วพ่อเจ้าจ๊าบ
ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
ฮะ
ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ได้2 ตัวแล้ว
ได้สองตัวแล้ว
เป็นไงสไตล์การเล่นพ่อ
พ่อเล่น
เป็นนกจัดจ้านไหมหรือพอดี
อยู่ พอดี
อ๋อ
บ่แห้ง
ครับขาลมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมพ่อ
บ่ ขาล่มก็มีแน่นิดหน่อย
อ่า
แต่มันเป็นนกสองกุกหอยท่านละคันผู้
แล้วทีนี้ถ้าเกิดนกเข้าร่วมเป็นไงพ่อทิ้งนกอะไรไหม
เขาร่วมนี่โอเคจงเขาทาเขียกคู่หนุนขัดคู่หนุนดี
อืม
บ่ป่าคู่หรอก
ครับ
ให้อยู่
อ๋อแสดงว่าเป็นนกที่แบบคูดี
แม่น
คูดึงดี
แม่น
เนี่ยครับส่วนมากต้องเล่นแบบนี้นะครับถ้าเป็นนกที่แบบเมื่อเข้าร่วมแล้วมันต้องคูดีครับพี่น้องครับคูดึงเรื่อย
นกปลาติงดูคู่ดู
ๆครับครับนั่นแหละ
ติงบัดได้คู่แบบนั้น
ครับ
บัดได้นกปลาติงขิง
ครับมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับดึงให้นกป่านั้นอยู่นะครับ
คันเล่นเจนๆมากก็ที่โอเคอยู่ที่ใช้ได้อยู่
อ๋อ ครับครับโอเคก็ถือว่าในระบอที่ตั้งแต่นั้นมาได้กี่ตัวนี่สรุปตั้งแต่โทรหาผมครั้งที่แล้ว
มันได้นกจักตัวได้นก
2-3 ตัวเหรอพ่อ
สี่ตัวติ
โอ้ได้4 ตัวได้เลี้ยงหมดไหม
ขังไว้สองตัวเท่าตัว
โอ้เห็นว่าไปได้บ่อที่บ่อที่แบบว่าเป็นต่อนะครับ
เออ
เหลือไว้อยู่ใช่ไหมครับพ่อ
เยอะ
มาดูหนะครับที่แกฝากให้ผมนะมันขึ้นแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้ขันเรียกครูแล้วนะครับขึ้นเร็วจริง
ท่านเอาหอยใส่กันเบิ่งไว้คู่
ๆฮะ
หอยใส่หมูเบิ่งไว้เอาหมูไปหอยใส่ไป
ยังอันนี้เฉลยตัวไหนเนี่ยพ่อ
เลยตัวนี้
โอ้นกใหม่ได้เห็นว่าได้เป็นไงได้เฉลยกันทุกตัวเลยเหรอพ่อ
ได้เหลือตัวเดียวเหลือตัวสองกุกบ่ทันได้น้ำเขาได้มือนั้นได้อีเหลียว
ครับ อ๋ออันนี้ได้วันไหนนี่
ได้บางสามมือนี่ละ
โอ้
ยินเสียงขัน
ครับ
สองขั้วมอมือก็จังเว้น
ขันแล้วโอ้นะครับบ่อนี้เนี่ยครับใช่อยู่ครับผมนี่สนับปีกพึ่งแตกๆอยู่ครับนี่ไปกับใครพ่อฮะ
ไปคนเดียวแล้ว
โอ้แอบไปคนเดียวนะครับ
ไป
จานใหญ่นะ
คำ
นี่
ปวดเอวซะแล้วนั่งเฮ็ดกงให้เขาเดี๋ยวย้ายไปส่ง
<laughs> ใครเครียดซะหน่อยใช่ไหมพ่อ
พอดี คลายเครียดก็น่านี่
เอามันจะไม่คูลแล้วนี่
ตัวนี้
<laughs> ฮะ
ก็ว่าเทิงกันขึ้นไปด้วย
ฮะ
ตัวนี้ว่าเทิงกันขึ้นไปด้วย
มันเหมือนมันจะคูนะพ่อนี่ฮะ โอ้ผมเรียกว่าบ่อต้นมะขามนะครับ นี่
ตัวนี้บ่ต้นอันมะขาม
ครับ
ตัวนี้ตัวเทิงกันไปอีกมองเขาก็ไปมองเขาก็ไปมองขี้หินมองเขาก็ไปต้น
อ๋อตัวนี้บ่อต้นมะขามเลยนะครับ นะ เหมือนจะคูเลยนะพี่น้องแบบจะ โก่งคอขึ้นคูเลยนะนี่นะ ไม่แน่นะนี่
มันเม็ดใสมันเห็ดใสมันบ่ดิ้นบ่เอามาบ่ดิ้นแต่ว่ามัน ติดแล้วบัดนี้นิ้วตีนมาขวางดางบัดนี้มันปีนความควันมันเลยขนแตกหลายต้น้
โอ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้ย
ถ้ามันปกติถือนั่นดีๆนี่มันบ่ขันละแห้งเลยติ
ครับ ครับใช้ได้ใช้ได้นะครับบ่อต้นมะขามนะครับ บ่อนี้ เป็นต่อก็เคยมีตัวเป็นต่อแล้วเนาะพ่อเนาะ นกต่อ
นี่ตัวนี้กำลังนี่ตัวนี้ เดี๋ยวเสาขึ้นมาท่านหอดกกไม้เรานี่ตัวมันได้จะเลยไหมนี่
โอ้อันนี้บ่อเดียวกัน
นี่กกขามได้เลยนี่
โอ้ต้นมะขามนี่นะครับนี่ตัวนี้เห็นไหมครับได้เฉลยแล้ว นะครับนี่ บ่อนี้เลยนะครับบ่อเดียวกันเลยนะนี่แหละครับ
ตัวนั้นก็แม่นด้วยนั่นตัวนั้นก็บ่เดียวกันด้วยนั่นก็เลย
ฮะ เหรอ โอ้ ได้ทุกตัวแล้วใช่ไหมพ่อได้เฉลยทุกตัวแล้วนะครับดูครับนก
ได้หมดทุกตัวแล้ว
นะครับเยอะเยอะบ่อนี้
นี่จักตัวละหนึ่ง
นี่
สองสาม
ครับ
สี่
ครับอันนี้กี่กุกพ่อ
กุ๊กเดียว
หนึ่งกุก นะครับ
ตัวนั้นก็กุ๊กเดียว
แล้วตัวล่าสุดเท่าไหร่ละกี่กุกหนึ่งกุก
สงสัยว่า นี่จะเสียงเงียบ
โอ้ได้ยินแต่เสียงเรียก ครับ อันนี้ใช่ไหมพ่อนี่
แมนตัวนั้นกับแมนนี่กันก็ขำกันนั่นก็ได้
นี่ครับดูครับ ต้นมะขามนะครับคู่กันเลยนะครับนก นี่บ่อเดียวกันเลย ได้ใช้ผ้าฉากหมอลำกั้นไว้นะครับไม่งั้นมันจะลำใส่กันครับพี่น้องครับ
โอ้ยกลางคืนแล้วตะวันว่าบ่ได้อยู่ได้เศร้า
นี่ครับบ่อเดียวกันเลยนะพี่น้อง
กลางคืนยองกัน
ผมเอาไปก็ใช้ได้นะบ่อนี้ นะครับขันแล้วตัวนั้นเสียงกลางไปใหญ่นะครับนก นี่แหละครับ ถึงว่ามันอยู่ที่บ่อด้วยนะครับนกเกี่ยวกับบ่อเลยล่ะ เพราะว่าไม่เคยได้ทิ้งนะพ่อเนาะบ่อนี้เนาะ ครับ
บ่
ครับได้ทุกตัวเลย ตัวนั้นที่แกให้มาเอ้ยแก ให้ผมไปนะครับก็ถือว่า ขันอะไรเรียบร้อยแล้วเห็นแล้วนะครับ
มัน
แล้วก็
แม่นตัวนั้นบ่ล่ะครู
ฮะ
แม่นตัวเขาฟังมากกมองบ่
ครับนั่นแหละนั่นแหละเสียงกลางไปใหญ่เลยครับเป๊ะเลยครับพี่น้องครับ นี่ นกตัวนี้นกโซนนี้ก็คือตัวจะไม่ใหญ่ครับพี่น้องครับ ตัวป้อมๆเนาะพ่ออูดเนาะ
แม่น
ครับนกตัวป้อมๆนะ
สงสัยจะฟังมันนั่น ก่อนย่านมันตัวสองกุกหอยอยู่กันตัวสองกุกหอยเฮ็ดดีเถอะเด้
อืม
ตัวอยู่ป่าอ้อยแหม
ครับ
ตัวมองกันเฮาลงไปปีนั้นคู่สิไปใส่กันให้หน้ามองให้หน้าแหม
ครับ
แล้วเฮาบ่ใส่คนงัวเขาอยู่หั่นเสร็จแล้วก็เลย พากันเจิดขึ้นทั้งเทิงไป
ครับครับครับนี่อีกหนึ่งตัวนะพี่น้อง
ตัวขามันก็เป็นสีชุ่มๆ
อืม
แข้งมันแหมคือจะส่งแข้งหนาแข้งนั่น
ครับ
นั่นนิสัยดีโพดนกเลยบ่ดิ้นบ่ดันจักเทื่อ นี่สองแข้งขันสองควมเลยเศร้า
แล้วออกกี่กูแล้วมันขัน
กุกเดียว
ใช่ไหม
แม่น
ยังไม่ออกสองนะพ่อเนาะ
ยามมันสองกุกหอยแหวงสิกันแม่นมัน
แต่ถ้าตัวสองกูห้อยเสียงอะไร
เสียงกลาง ไปหาใหญ่พุ่นแล้ว
อู้กลางไปใหญ่เลย
กลางแก่พุ่นแล้ว
ครับครับครับนี่ นะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวคือนกบ่อนี้ต้องไปแอบเอานะพ่อเนาะ
แม่น
ไปแอบเอาเรื่อยๆปีละ 2-3 ตัว หรือมากกว่านั้น
ปีไก่ได้7 ตัวเลยปีไก่
อู้
อยู่หั่นโกคำ
นี่พวกนี้ใช่ไหมพ่อ
แม่น
พวกนี้ทั้งหมดเลย
แม่นพุ่นตัวหนึ่ง
ตอนนี้เหลือกี่ตัว7 ตัวนี่
เหลืออยู่เดียวนี่ห้า
โอ้แบ่งไปอีกใช่ไหม
ไปสองตัวสามตัว ตัวนี้มันที่อยู่ด่านกันกับตัวโค้ไปนั่น
ครับ
ตัวนี้คิดว่า
ครับถิ่นมันกินกับตัว
มันขึ้นมาด่านกันมันมาเขาก็ขามมัน
มาดันกันตรงนั้น
เออ
นี่
บ้านนี้กกไม้กันใช้กกขามนี่คือมาปั๊บคือเขาเลยเด้
ครับโอ้กินข้าวแล้วครับนี่สบายใจอย่างนี้
กัน อย่างนั้นก็จับกกม่วงไงหันเพราะว่าเขาปั๊มกกไม้ออกสิเหมือนเลยอยู่หัน
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับครับพี่น้องครับก็มาดู อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสมบัตินะครับของพ่อหยาดนะครับที่ พ่ออูดนะครับได้เก็บไว้นะครับเป็นตัวแทนนะครับของพ่อหยาด
เพิ่นมักแห้งคักนะ
ก็เลยขอเก็บไว้นะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น ก็เลยเดี๋ยวตนแก่ซะแล้วก็เลยเดี๋ยวไปใบดอกหมอว่าท่านมือนั้นไปจุดธูปบอกซะแล้ว
ครับ ครับ
แล้วงานก็เลยเอามา
ครับ
เลยเอา ทำบุญน้ำ1,000
ครับครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งแทนใจนะครับผม ก็เป็นธรรมดาตัวนี้ได้ขวบเรื่องแล้วพ่อนี่
ได้แล้ว
โอ้ตัวนี้สนับปีกถี่ยิบเลยพี่น้องครับ
ได้แล้ว ตัวนี้เฮ็ดถึงจะได้
นี่สนับปีกดีมากเลยแน่นแน่นสุดๆครับ
แต่ว่าเพิ่น ว่ากูก็สิเลี้ยงไว้สู้ต่อละหมอเพิ่นว่า
นกไม่ใช่เสียง กลางไปใหญ่นู่นเหรอพ่อนี่
แม่น นี่คือนกขล่มตรงตัวนี้ ตัวนี้นกขล่ม
โอ้ตัวนี้เลยคารมนี่เลย
แม่น
นะครับนี่แหละ นะครับเพราะว่าได้ยินแล้วเป็นน้องชายนะครับของพ่อหยาดนะครับท่านต่อได้นะครับตรงนี้ นะครับนี่
เพิ่นย่านน้องเอาไปแอบก่อนเพิ่นเลยหิวไปไว้เลยเพิ่นเลยเอาเงินให้กัน
ครับ
700
ครับ
ที่แรก
นกบ่อนี้ก็คือปากกอดดีทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องครับ
แต่มันได้ 6-7 เดือนพุ่นน่ะเพิ่นเอาให้กันวันนี้ก็เลยให้เพิ่น
บ่อนี้ปากกอดดีมาก
1,000
ตัวนี้เสื้อก็ดีด้วยนะครับ
วาย ไอ้ตัวนี้ไหมนี่ไหม นี่ไหม
นี่นะครับ
กวนตะบัน
บ้านเราเรียกว่า มูลมัง
เดี๋ยวต้นแจ้ก็
ครับทิ้งไว้ให้
เอาขึ้นมาไว้ เพราะว่าคันแจ้มากคักๆนี่มัน
ได้คือไม่ได้ขวบแล้วใช่ไหมพ่อ
แม่นได้แล้ว
ครับนกปากกอดครับนก
โอ้ยบักสุดล้อแม่หมอคือคักถึงนอนฟังมันคือเฮ็ดม่วนแม่นคักแต่พุ่นว่าหรอว่า
ครับ
ลงมาหาบัดเด
คือส่วนมากนะนกบ่อนี้นะครับ จะเป็นแบบใบมะขามนะครับสันปีกแบบใบมะขามหมึกนี่จะหนาหนานิดนึงปานกลางอะครับผมไม่ใช่ไม่ถึงกับลายใหญ่มากนะครับแต่แบบออกกลางๆไปหาใหญ่อะนะครับ โอ้สวยครับตัวนี้แน่นเอียดเลยก็ว่ากันไปนะครับผมค่อยๆคัดไปครับนกกว่าจะได้แต่ละตัวมันไม่ใช่ง่ายๆครับพี่น้องครับดูครับตัวนี้เหมือนมันจะคูอยู่เรื่อยๆนะครับนกตัวนี้นะตั้งคอนะครับใส่ดูนะนี่ผมว่าไม่นานนะนี่ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาดูเยี่ยมยามถามข่าวเพราะว่าตั้งแต่พ่อหยาดนะครับจากไปผมก็มาร่วมบุญอยู่นะครับแต่ไม่ได้ถามกันว่ายังไงเพราะว่าต่างคนก็ต่างยุ่งนะพ่อเนาะครับผมพอคนจากไปก็ไปแบบสบายแล้วล่ะนะครับคนที่อยู่นี่แหละต้องหิวข้าวเช้าเที่ยงเย็นนะพ่อเนาะ <laughs> ลำบาก
หากินทุกมื้อแล้วบ่กินบ่ได้แล้วแนวกินเนาะ
ครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ใหญ่นะครับพ่ออูดครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ